สวัสดีครับ วันนี้ MOTO nine พามารีวิวอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำวิดีโอตั้งแต่ อันแรกนะครับวิดีโอแรกจนถึงปัจจุบันครับ ก็จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ผมจะใช้มือถือ Samsung เป็นหลักนะครับ ตั้งแต่โน้ตสิบเลยนะฮะ โน้ตสิบมายาวมากหลายปีครับ ก็เป็นวิดีโอคลิปแรกของ ผมใช้โน้ตสิบแล้วก็ใช้ไมค์จากตัววิดีโอด้วยเอ่อตัวจากโทรศัพท์ด้วยนะครับ เพราะว่าตัววิดีโอเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกฟังก์ชันในการ boost ไมค์ได้นะครับเนี่ย boost boost ไมค์ได้ครับคือต้องการให้ ไมค์เสียงดังกว่าปกตินั่นเองนะครับ ก็ จะเป็นฟังก์ชันพิเศษเนาะในการ เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บหนึ่ง ก็จะอยู่ที่นี่ครับ Video Option Advanced Video Option นะครับ แล้วก็เป็นนี่เลย ไมค์ Zoom in ไมค์ครับ ก็ที่จะสามารถที่จะ รับเสียงไกลๆได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นซัมซุงแบบนี้ฮะก็จะ เราไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ ถ้าเกิดเราพูดใกล้ๆแล้ว ต่อมาครับ ต่อมาก็พยายามอัดวิดีโอเรื่อยครับ โดยใช้ตัวสมาร์ทโฟนนี่นี่นะครับในการอัดเนาะ ก็ พบว่านะครับ มันก็จะมีเสียงพูดที่ไกลๆบ้างเนาะแล้วเราต้องอาจจะสัมภาษณ์อย่างป๋าป้อมเนี้ย ผมต้องสัมภาษณ์ คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมีไมค์ของผม อันหนึ่ง เคยใช้ผ่านมือถือแล้วเขาก็ใช้ได้ครับในห้องแคบๆได้อยู่ แต่ว่า เสียงจะไม่ไม่ชัดเจน ผมต้องมาเร่งเสียงตอนตัดต่ออีกเนาะผมก็เลยไปซื้อไมค์มาแรกครับ ตรงนี้เลยครับ ตัว ซินโคตัวนี้ครับ เป็นไมค์แรกเป็นไมค์ลอยแรกผมเลยผมซื้อประมาณสักสองพันกว่าบาทนะตัวนี้ครับ ก็ใช้มาหลายปีนึงครับสองปีประมาณเกือบปีเกือบสองปีอ่ะ ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเจอคือ เอ่อ บางจังหวะนะครับ ถ้าผมต้องเสียบโทรศัพท์เนี้ย บางจังหวะเนี่ย มันก็จะ เสียงมันซ่าได้อ่าก็มีตัวตัวส่ง กับตัวตัวตัวส่งกับตัวรับแบบนี้เนาะมันซิงกันแบบนี้เนาะเนี่ย ผมก็ไปแปะ ผมบางจังหวะมันเสียงซ่าคืออัดฟรีเลยครับ เสียงมันซ่าไปเลย แต่นานๆครั้งนะนานๆครั้ง แล้วก็ไอตัว หนีบๆมันมันค่อนข้างจะไปไวก็เลยต้อง adapt เอาตัวนี้ครับ ซึ่งผมก็ใช้ ผมก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักในการอัดที่บ้านแล้วกันเนาะเพราะว่าผมยังพอซ่อมได้ถ้าผมอัดเองนะนะครับ ก็ยังพอซ่อมได้ แล้วข้อดีของผมมันก็คือเคส เคสที่กล่องเนี่ยมันสามารถชาร์จไฟในตัวด้วยเป็น power power bank ในตัวด้วยนะก็โอเคอ่ะ ก็ใช้มาสักระยะหนึ่งครับ ต่อมาครับก็เลยมีความสนใจในไมค์นะครับก็เลยไปดูช่องต่างๆ พี่เซไฮไปอะไรต่างๆนะดูหลายหลายเดือนมากก็เลยตัดสินใจ ซื้อตัวนี้มาก่อนเลยครับ Saramonic ตัวนี้เลย Saramonic ตัวนี้ครับ Pro X มั้งถ้าไม่ผิดเนาะตัวนี้ครับ ก็มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะฮะในในนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีตัวรับตัวส่งเรียบร้อยมี คุยได้คุยได้เขาเรียกว่า พร้อมกันได้ด้วยนะครับ ตัวก็เปิดตัว ตัวรับแล้วก็ตัวส่งตัวนี้นะครับ กดมิวได้นะ อันนี้มันก็คือมันสามารถที่จะเช็คได้ว่า ไมค์มันต่อหรือเปล่า ถ้าไมค์ต่อมันจะมีเสียงขึ้นแบบนี้เป็น equalizer เห็นครับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล test สองสามสี่ห้าหกก็ สามารถที่จะต่อได้สองไมค์เลยนะครับ เนี่ยทั้ง ทั้งคนสัมภาษณ์ทั้งผู้ผู้ถูกสัมภาษณ์เนาะก็โอเคแล้วก็คุยกันได้ครับ อ่า ข้อนี้ก็มันก็โอเคครับ แต่ว่ามันอาจจะ ยังไม่มี ที่ชาร์จในตัวนั้นเองนะฮะ ก็คืออ่าเราอาจจะต้องเสียบอะแดปเตอร์เอานะครับ ก็เป็น Type C ไปนะครับ รุ่นนี้ของ Pro X จะอยากแนะนำเพราะว่ามันเป็น Type C นะครับเนี่ยเนี่ย Type C ทั้งตัวรับตัวส่งเลยเนาะครับ ก็ให้ความชัดเจนมากครับ มากแล้วก็ ลดเสียงขัด แต่ว่าข้อเสียมันอย่างหนึ่งข้อเสียคือเราต้องหาอะแดปเตอร์ ที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า อย่างเงี้ย แล้วมาใช้ Type C แทนเนาะแบบนี้เนาะนี่ เราก็ใช้แบบนี้เลย Line out แล้วก็เอาไปเสียบโทรศัพท์เงี้ย หรือเสียบกล้องก็ได้ครับ กล้องส่วนใหญ่มันมี Line in อยู่แล้วเนาะก็เสียบโทรศัพท์นี้ เสียบเข้าไปเงี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นการพูดผ่าน ไมค์ได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่ใช้ไมค์ลอยได้เนาะนี่เป็น สิ่งที่ต้องต้องซื้อเพิ่มเนาะถ้าเกิดจะใช้ Saramonic ตัวนี้นะครับ เพราะว่า Saramonic มันมีหลายรุ่นเนาะรุ่นรุ่นที่มีอะแดปเตอร์ Type C ก็มีครับ แต่บังเอิญผมไม่มีครับ ก็เลยต้องใช้แบบรุ่นเก่าไปก่อนคือ แปลงจากแจ็ค สามจุดห้า ตัวเนี้ยมาเป็น มาเป็น Type C นะครับ ซึ่งก็ใช้ของดีนิดนึงครับ สองสามร้อย คือตัวแปลงนั่นเองนะ ก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งก็เลย เอ่อพอดีมีโอกาสที่จะไปซื้อ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro นะครับตัวเป็นตัวนี้เป็นตัวแรกที่เขามีปัญหากันเยอะๆนะฮะว่า ตัวหน้าจอเนี่ยมันชอบมีปัญหา ตัวนี้ข้อดีของมันคือจะเป็นเคสที่เป็น power bank ในตัวด้วยนะครับ แล้วผมก็ใช้อัดอยู่ตอนนี้ก็คือ หน้าตาแบบนี้เนาะนี่ แบบนี้นั่นเองนะครับ ที่ผมใช้อยู่ นี่เป็นตัวรับนะครับ ก็ต้องต่อแจ็ค สามจุดห้า เนี่ย แล้วก็ ตัวส่งที่ผมเสียบอยู่เนาะนี่ ตัวนี้ข้อดีก็คือผมไปซื้อมาสองอันนะฮะ อันหนึ่งก็น่าจะ มีปัญหาอยู่ผมก็เลย เอาสองตัวเนี่ยมาซิงกันให้เป็นสามตัวได้ครับอ่าเพราะฉะนั้น ตัวที่ผมใช้พูดอยู่ตอนนี้ครับ เนี่ยผมเอาให้ดูเนาะแบบนี้ ก็จะเปิดแบบนี้เนาะครับ ก็ มันก็จะมีระดับเสียงเห็นไหมครับระดับเสียงขึ้นมาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแบบนี้ครับ อันนี้มาครับ แล้วก็ผมเลยไปซื้ออีกตัวหนึ่ง ดีมากเลยครับเพราะว่าเอ่อซื้อไมค์ตัวราคาไม่ไม่ ไม่แพงมากครับ แล้วก็สามารถที่จูนกันด้วยได้ด้วยผมชอบตรงนี้แหละ ก็เปิดมานะ ครับ แล้วก็ สังเกตตรงนี้ครับเขาก็จะมี ขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นแล้ว สองตัวเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็รับเสียงฮัลโหลฮัลโหลรับเสียงได้สองตัวเลยเห็นไหมฮะ ก็เป็นอะไรที่ดีมาก ครับ บังเอิญที่เป็นชุดสามตัวก็มีเนาะแต่ว่า เอ่อราคามันสูงครับ ผมก็เลยไปซื้ออีกกล่องหนึ่งมาเลยนะครับ แล้วก็มาจูนกันนะฮะ จูนจูนให้ตัวเนี้ยสามารถที่จะรับสัญญาณตัวนี้ได้นะครับวิธีการจูนง่ายๆคือเอาเข้าเอาเข้าไปในกล่องแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำอีกกล่องให้ดูแล้วกันเนาะ ครับ วิธีการเนาะนี่กล่องที่ผมไปซื้อมานะครับบังเอิญ นี่ผมก็มีตัวรับอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าผมอยากอยากจะจูนมันเนาะก็ง่ายมากเลยก็คือ เอาแค่นี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ครับ แต่ว่าต้องเปิดเครื่องก่อนเนาะพอกดค้างไว้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะจูนสัญญาณกันเองโดยอัตโนมัติ จบเลยครับ สามารถที่จะใช้ตัวรับตัวเนี้ย เปลี่ยนตัว อ่าสามารถที่ใช้ตัวส่งเนี้ยเปลี่ยนตัวรับจากตัวตัวเนี้ย ให้กลายมาเป็นอีกตัวได้นะครับ ครับ เนี่ย แสดงว่าเป็น ตัวส่งมีสองตัวตัวรับมีตัวเดียวก็โอเคครับ ก็ตอบโจทย์ผมเนาะ เพราะถ้าเราซื้อชุดนี้แบบมีสามตัวมีไว้สามตัวก็น่าจะ ราคาสูงอยู่ห้าหกพันนะมือสองเนาะของใหม่ได้เป็นหมื่นนะครับ ครับ ก็เป็นตัวที่โอเคเลยครับ เป็น Saramonic ที่ เอาเอาไว้ใช้งานพอดีเลยครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็จะมีอัดไปหาป่าด้วยก็ต้องอัด นิดนึงนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งว่าที่ เอฟ ซี ถามผมมาว่า เอ๊ใช้ตัวไหนอัดเสียงนะครับ ก็ตอบได้เลยว่าใช้ Saramonic ตัวนี้ใช้ใช้แล้วครับ ตัวส่วนตัวเนี้ย ตัว Synco ก็คือเอาไว้ใช้ที่บ้านนะครับ เพราะว่ามันอย่างที่บอกมันอาจจะมีบางจังหวะที่ มันซ่าๆทำให้ ทำให้การอัดการอัดเนี่ยมัน ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายครับ มันสามารถที่จะต่อ อุปกรณ์เพิ่มได้ มีมีไมค์ต่อไมค์ได้ด้วยตรงนี้ครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ในการใช้งานก็คือ ตัวหน้าจอตัวสกรีนมันจะมีปัญหา drop ไปหรือ หรือมันอาจจะ มองไม่ชัด สีมันซีดไปเลยครับ บางบางบางตัวก็ดำไปเลย แต่มันไม่เสียเนาะ แต่ว่าสกรีนเนี่ยมีเปลี่ยนได้ประมาณ พันกว่าบาทมั้งตัวนี้นะครับ สกรีนละพันกว่าบาทนะตัวนี้ก็ ผมก็สลับมาแล้วตอนตอนที่ซื้อมาเนาะตัวรับเนี่ย ตัวรับตัวเนี้ย ตัวอีกตัวนึง หน้าจอชัดแต่ตัวส่งหน้าจอไม่ชัดผมเลยแกะเองเลยครับสลับสลับไอตัวหน้าจอ ตัว แอล ซี ดี ตัวเนี้ยเองเลยครับก็สามารถที่จะมีตัวส่งอีกตัวได้เนี่ยโอเคเลยอ่ะผมชอบมากเลยตัวนี้ ก็ คือคือข้อดีของมันคือมันจูนมันจูนในกล่องได้ครับ งั้นเอ่อใครที่ซื้อมาแบบคู่แบบนี้ไปหา มีแค่ตัวรับตัวส่งตัวเดียว สามารถที่จะซื้อแบบผมได้คือไปซื้อตัวส่งมาอีกตัวหนึ่งแล้วมาจูนได้นะในรุ่นแบบนี้ มันก็จะสามารถที่จะใช้ตัว ตัวส่งสองตัวได้ละก็มีสัมภาษณ์คนหนึ่งแล้วก็คนพูดคนหนึ่งแล้วก็มีตัวตัวรับสัญญาณแบบนี้นะครับนะ มันก็เลยที่จะโอเคหน่อยนะครับนี่ ถ้าเป็นรุ่นที่ผมแนะนำเนาะ Saramonic รุ่นนี้มัน มือสองก็ได้ครับมือสองก็ไม่ ไม่แพงมากตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับมือสองไม่แพงมากครับแล้วก็ ที่สำคัญคือมันอยู่รับได้ประมาณร้อยเมตรอ่ะเออ มันก็ไกลหน่อยครับแล้วก็มันก็เหมาะสมแล้วหน่อยเนาะวิธีการใช้งานมันก็บอก status แบตเตอรี่ด้วยบอก เอ่อความแรงของสัญญาณด้วยเห็นไหมครับนี่บอกหมดเลยนะครับ นี่แล้วก็บอกตัว ความดังของไมค์ด้วยห้าส่วนหกก็คือเราปรับได้ที่ไมค์ ตัวส่งนั่นเองนะครับตัวส่งเราปรับได้เนาะ ตัวรับเราก็ ตั้งค่าได้เหมือนกันครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเอาเอาจากแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยเข้าใน Type C อย่างที่เป็นเป็นสายแปลงแบบนี้เนาะนะครับ ก็จะมาอัปเดตอุปกรณ์ที่ผมใช้ ปัจจุบันนะตั้งแต่ต้นเลยครับตั้งแต่ แต่แรกๆเลยอะที่ผมใช้อยู่คือใช้มือถือไมค์ใช้มือจากมือถือเลยครับมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างในการสัมภาษณ์คนนะฮะเพราะว่า เอ่อมือถือมันก็มีข้อจำกัดนิดนึง แต่ไอแต่ซัมซุงเขาจะมีบูทไมค์ได้นะครับ แล้วไปซื้อตัวนี้มานะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับไมค์ลอยเนี่ยถ้ามันถ้ามันโอเคก็ใช้งานได้ครับแต่ว่าเวลาอย่างเป็นทางการอ่ะก็คือเราอยากไม่อยากผิดไม่อยากมันมีเสียงซ่าๆไงบางบางจังหวะเท่านั้นที่มีเสียงซ่าก็เลยไปซื้อ Saramonic มาทำไมต้องซื้อสองชุดครับเพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่ผม จะเอาเอาไปถ่ายทำนอกบ้านนะครับอ่านอกบ้านตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ เป็นสำรองไว้ครับกรณีที่ตัวนี้มัน มันเจ๊งไปนะฮะแต่คงโอกาสน้อยครับแล้วก็ตัวนี้อาจจะเป็นตัวสัมภาษณ์ที่ใช้งานใหญ่ๆหน่อยเพราะว่ามัน มันดูบึนดีนะครับแล้วก็มีช่องบอกตัวสัญญาณด้วยครับทั้งตัวรับตัวส่งเนาะ อย่างเงี้ยมันก็จะโอเคหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการ เนี่ยผมผมลองถอดนะเป็นทางเลือกหนึ่งเนาะเนี่ยตัวส่ง ตัวรับเป็นทางเลือกหนึ่งในการ หาไมค์ดีๆมา ทำคอนเทนต์ครับก็ผมใช้ของ Saramonic นะครับก็ดู ต้องขอบคุณพี่ช่องเซฮายมากผมนั่งดูพี่เขาตลอดเวลา <laughs> ก็เลยตกสกอร์ได้โอเคซื้อมา แค่ตัวรับตัวส่งอย่างละตัวก่อนถ้าโอเคมันใช้งานดี ค่อยไปหามือสองหรือไปหาตัวส่งในตัวก็ได้ครับบังเอิญผมโชคดีที่ได้มาคู่เลยแล้วก็ได้แพ็คที่สามารถที่จะชาร์จ เป็น power bank ในตัวได้ด้วยนะครับนะครับ นี่ต้องประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามช่อง MOTO nine ครับเป็นอุปกรณ์ที่ผมรีวิวเนาะ ยังเคยแต่ไอ้กล้องแพงๆผมเคยซื้อมาทีแล้วแต่มัน มันมันมันต้องมีคนถ่ายให้ไงแต่ว่าถ้าเกิดเขาเรียกว่า ถ้าเราจะถ่ายคนเดียวอย่างผมเนี้ยตัดต่อคนเดียวถ่ายถ่ายคนเดียวเนาะ วันเสาร์อาทิตย์เนี้ยผมคิดว่าน่าเราต้องใช้อุปกรณ์ที่มันใช้งานง่ายๆดีกว่าครับ เลยใช้มือถือถ่ายเลย มีบางคนบอกไม่ทำไมพี่วุฒิไม่ใช้ กล้องล่ะ ดี เอส แอล อาร์ ก็ได้กล้องที่มันโอเคมันมันมันก็โอเคครับแต่ว่าบางบางบางจังหวะเนี่ย ผมสามารถที่จะใช้มือถือเนี่ย ในการเขาเรียกว่าตัดต่อที่มือถือได้เลยพวก เอ่อมันก็เลยสะดวกครับทำ short ทำอะไรเงี้ยมันก็ทำจากมือถือได้เลยโดยที่ไม่ต้องไป เอาไฟล์จากกล้องมาเนาะแล้วก็มันสามารถที่จะโพสต์ได้เลยมัน จบได้ที่มือถือเครื่องเดียวไง ทั้งอัปโหลดทั้งตัดต่อทั้งอะไร ได้หมดเลยทั้งถ่ายทั้งถ่ายทำเนาะแต่ว่า ก็ใช้งานหนักหน่อยไอตัวโน้ตสิบผมอะถ่ายมาสองสามปีแบบโอ้โหถ่ายหนักมากครับแล้วก็ ไมค์ผมก็ซื้อมาประมาณนี้นะครับ นะครับ โอเคครับอุปกรณ์นี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการถ่ายทำทั้งหมดนะครับจะตอบโจทย์ เอฟ ซี นะครับวันนี้ทำทำให้ดูแล้วครับสวัสดีครับ